สวัสดียามเช้าวันที่ 11 นะคะไปส่งฝรั่งน้อยโรงเรียนวันนี้ออกมาเดินเล่นเนาะสวัสดีครับฝรั่งน้อย
สวัสดีครับ
ดีใจไหมหมาม้ามาด้วย
Ja.
ยะ
Maar meestal ga ik gewoon alleen.
<laughs> เขาบอกว่าปกติฉันก็มาคนเดียวแล้วหนูชอบไหมหมาม้ามาส่ง
Ja.
ยะ อือฮะ
Klein beetje anders dan.
เขาบอกว่าเหมือนกับแปลกๆ Klein beetje anders เขาบอกว่านะ
Nee, ik vind dat dat klein beetje anders is. Oh.
อากาศยามเช้าสดชื่นนะคะวันนี้
Mama, ik voel dat je iets gaat doen.
อ่าฮะ
Maar ik voel me dat je een video gaat opmaken van mijn vrienden.
<laughs> นี่มาม่าไม่เป็น
Van mijn klasgenoten bedoel ik.
อย่ามาม่าไม่เอาวิดีโอคนอื่นเหรอลูกเนาะดูบรรยากาศนะคะ
Waarom heb je dat veel gedaan als je naar mij...
ออกเดินออกกำลังกายด้วยเนาะ
Lot, lot,
อือฮะ
lot.
ออกกำลังกายด้วยนะคะ หอมหอมหอม
Mag ik verder?
อันนี้หอมมากเลย
Mama, ik heb veel...
หอมชื่นใจพี่น้องขา
Maar ik heb niet veel tijd, hè.